สวัสดีครับผมอยู่กับผมดูชพูนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนลง Secret Dimension อันใหม่ที่หลายๆคนก็น่าจะอยากเห็น หรือได้เห็นกันไปแล้วนะครับผม ซึ่ง ในด่านนี้เนี่ยบอกเลยว่าตัวละครจำเป็นอ่ะมันคือตัวละครที่มี skill resist หรือว่า Unbreakable นะครับผมเพราะว่าบอสมันจะทำการดูดอาหารได้แรง มากๆ แรงจนแบบโอ้โห หิวไม่ทันให้อาหารไม่ทันนะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ยแน่นอนครับมันเหมือนเป็นด่านเจาะจงบังคับเลยว่าด่านนี้เหมาะกับใครครับผมอ่ะอย่างแรกนะครับผม ด่านนี้เนี่ยเข้าได้จากการตรงนี้ครับผม Secret Dimension ตรงนี้นะ นี่ครับผม Collapse ต้องแบบ Collapse แล้วก็ Camelot นะครับผมตรงนี้ ใช้กุญแจ 1 อัน กุญแจหาจากไหน กุญแจหาได้จากด่าน Legend Stage ใหม่นะผมก็คือ Fairy Camelot ตรงนี้ครับผมนี่จะมีโอกาส drop ที่ 1%มั้งฮะ นี่ครับผมนี่กุญแจอยู่นี้ 1%นะครับผมแล้วก็ไอตัวของ ตัวละครอ่ะเราอย่างแรกเรานะผมเอาแบบพื้นฐานพื้นฐานเลยนะเรามาดูตัวละครที่มี skill Unbreakable ครับผมPassive Unbreakable นะผมจะให้ดูก่อนนะผม Unbreakable กับ Resist Unbreakable กับ Resist ครับผม แบบนี้อ่ะ เรามาดูนะครับว่าตัวละครที่มีพวกนี้เนี่ยมีตัวอะไรบ้าง มันมีแค่นี้ครับผมอันนี้คือตัวละครที่มี skill <coughs> Unbreakable แล้วก็กับ Resist นะฮะ พวกนี้นะ แล้วทีนี้เนี่ยเราลองมาดูเงื่อนไขของด่านนะผม ตัวเงื่อนไขของด่าน ตัวไอ Secret Dimension อะไอตัวนี้เนี่ย มันบอกว่า unit ที่ไม่ใช่ Emperor หรือก็คือ unit ที่ไม่มี tag Emperor เนี่ย จะโดนลด damage ลง 50% ซึ่ง อ่ะเราก็มาดูใหม่ครับผม ในตัวละครพวกนี้เนี่ย ตัวละครที่มี Unbreakable มันยังไม่มีใช่ไหมครับผม มันมีแค่นี้ แล้วก็ทุกตัวไม่มี tag Emperor หรือว่ามี เราลองมาดูนะว่ามีตัวไหนมี tag Emperor บ้าง นี่ครับผม มีอยู่แค่นี้ แต่ว่าทุกคนก็รู้ของตัวนี้มันไม่ได้เก่ง แต่ ถ้าใครที่ได้เล่นอัปเดตนี้ แล้วได้ดูรีวิวของผมไปก่อนหน้านี้ ทุกคนจะเห็นอยู่ตัวหนึ่งครับผม ตัวละครที่ชนะธาตุของ map แล้วก็มี tag Emperor บวกกับมี skill Unbreakable ด้วย ใช่ครับผมป่ากิวฮะ ป่ากิวถูกทำมาให้ลงด่านนี้ได้แบบไม่ใช่ดิต้องบอกว่าด่านนี้ถูกทำมาเพื่อให้ป่ากิวเป็นตัว damage ของด่านแบบ 100%นะผม คือยังไงก็คือป่ากิวต้องใช้อ่ะมี Unbreakable ชนะธาตุเป็น Emperor ไม่โดนลด damage ดีมากๆครับผม เพราะฉะนั้นเราจะให้ป่ากิวเป็น lead นะฮะ ส่วนตัวละครตัว buff อันนี้ถ้าทุกคนดูจากที่อื่นหรือว่าดูจากช่องอื่นๆหรือว่าดูคนอื่นๆแนะนำมาเขาจะนำเป็นอควาใช่ไหมครับผม ก็คือตัวนี้อควา มันชื่อว่า Goddess ครับผม Goddess Aqua ตรงนี้ Useless Goddess ตรงนี้ครับผม แต่ว่าตัวของ Aqua เนี่ยมันเป็นตัวละครที่มาในช่วงซัมเมอร์หลายๆคนก็อาจจะไม่มีแล้วผม ตัวของ Aqua มี skill ก็คือ buff คูณ 2.35 นะครับ แล้วก็ restore mana 10 ซึ่งถ้าเป็นผู้เล่นเก่าๆ ที่แบบทันซัมเมอร์ก็อาจจะมี ถ้าเกิดเป็นผู้เล่นใหม่ๆที่เพิ่งมาล่ะ ทุกคนสามารถใช้มดคิงได้นะครับผม สมมติว่าที่ใครที่แบบอยากได้ skill เหมือนตัว Aqua นะ ทุกคนสามารถใช้ Moat King ได้ เพราะ Moat King ก็ buff 2.35 เหมือนกัน แล้วก็ restore mana 15 ครับผม และยัง buff sleep ให้กับ unit ใน map ด้วยนะครับ แต่ว่าตัวของ Moat King เนี่ย มันจะ damage ไม่ได้เยอะครับผมก็อย่างว่าเอามา support เนาะแล้วก็มี tag Emperor ด้วยจะไม่โดนลด damage ครับผม ก็คือเอาตัวมันเองไปลงด่านมันเองอะแล้วก็มี skill Purify ครับผม Purify ก็คือมี Massive Damage ที่ทำ damage ชนะธาตุคูณ4นะครับ แล้วก็มี Karma ยิ่งศัตรูอยู่ใกล้ยิ่งตีแรงนะครับผม แล้วก็มีแค่นี้มั้ง Sleep Passive Sleep ก็คืออันนี้ครับผม เดี๋ยวผมให้ดู Passive Sleep นะPassive Sleep นะครับผม ผมไปเผื่อกด Hide Unit Passive Sleep นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูนะ Passive Sleep มันจะอยู่ตรงขอเคลียร์ฟิลเตอร์ก่อนนะรำคาญมัน bug อะ bug ขึ้น4ไงที่เรากดใช้ไปอะ Passive Sleep นะครับผม Passive Sleep ไม่มีเหรอฮะอ๋อ ต้องมาแยกเคลียร์อันที่อันเลยนะอ๋อ ไม่ใช่ผมไปเผื่อกด Hide Unit Passive Sleep นะครับผม Sleep นะฮะ เดี๋ยวผมจะลองให้ดูนะ Passive Sleep ก็คือ นี่นะผม จะทำการ stun ศัตรูตามการโจมตีเนาะ แล้วก็ buff damage ศัตรูที่ได้รับ 20%นะครับผม ประมาณนี้ ซึ่งก็โอเคแหละ มันก็ดีแล้วครับผม ก็ใช้ได้เหมือนกันเห็นไหม ก็คือใครที่แบบไม่มี Aqua ก็ใช้เป็นตัวของ Moat King ได้เลยนะครับ แต่ว่าวันนี้ผมจะไม่ได้มาใช้ Moat King นะครับผม ผมจะมาใช้ตัวของอุราฮาระไปเลยนะครับ ผมต้องการ damage เพื่อจบบอสไวๆผมอุราฮาระเนี่ยจะมีการ buff damage อยู่ที่ 2.5 ครับผม แล้วก็ heal บ้าน ผมต้องการตอนนี้แหละ ผมต้องการ damage แล้วก็ heal บ้านเพื่อเอาไว้ยื้อเผื่อบอสไปฟ้าไปตีบ้านบ่อยๆอะไรแบบนี้นะครับผม แล้วก็ตัวต่อไปตัวละครจำเป็นอีกหนึ่งตัวมากๆในด่านนี้ก็คือตัวของ Ruler ครับผม ตัวละครจาก Fate เหมือนกันนั่นแหละ Ruler ที่ Ruler เป็นตัวละครจำเป็นก็เพราะว่าแม่นางมี2 skill ครับผม แต่หลักๆใช้ skill ล่างนะฮะ skill บนจะเป็นการป้องกันฐานแล้วก็ heal ฐานตามพลังโจมตีคูณ 25 นะครับผมไม่ได้แรงอะไรขนาดนั้นหรอก แล้วก็ skill ที่2ครับผมก็คืออันนี้แหละ Ruler Blessing เนี่ยมันจะทำการ restore ให้กับ mana ของเราทั้งหมดครับผมสมมติว่า unit ไหน mana หมดเนี่ยมันก็จะ re ให้เต็มเลย ซึ่งดีมากๆนะครับผม แล้วก็ทำการ remove stun from unit ครับ มันดีมากๆเหมือนกันตรงนี้ ก็คือล้างสถานะ stun แล้วก็ฟื้น mana นั่นแหละจนเต็มแล้วผม cooldown 30 วิ ประมาณนี้ครับผมตัวของ Ruler ซึ่งจำเป็นในการฟื้นฟูอาหารมากๆนะครับผม ต่อไปครับผมที่จริงใช้แค่3ตัวนี้มันก็ผ่านละจะเปลี่ยนจากตัวอุราฮาระเป็น Moat King ก็ผ่านเหมือนกัน เพราะว่าด่านมันเริ่มต้นมาให้เงิน 1 ล้าน กับอาหาร 500 ใช้แค่ 3 ตัวก็ผ่าน แต่ว่าผมอยากทำให้มันจบไวขึ้น ผมก็เลยจะหยิบตัวละครไปเพิ่มอีก 3 ตัวครับผมนั่นก็คือตัวแรกวิทเลนฮะวิสเลนเป็นตัวละคร MR ใหม่ที่มานะผมใครไม่มีก็ใช้เป็นตัวอื่นได้นะครับ หรือว่าไม่ต้องใช้เลยก็ได้นะผมแค่อยากใช้น้องเฉยๆแค่นั้นแหละ <laughs> นี่ผมวิสเลนนะครับ ที่ผมจะหยิบมาใช้เพราะว่าผมต้องการ ability drawing จากตัวน้องครับผมแค่นั้นเลยเฉยๆ ไม่มีอะไรหรอก ไม่ต้องใช้ก็ได้อย่างที่บอก <laughs> ดอลลิ่งก็คือจะทำการ buff slow แล้วก็ buff damage ให้ที่ศัตรูได้รับมากขึ้น 20% นะครับผม ต่อไปคิโยทากะเอามาลดค่าอัพของป่ากิวนะครับ เพื่อที่จะเวลาโดนบอสลบตัวละครตอน wave 5ไอตอนเลือด 50%อ่ะ จะได้ทำการกลับมาใช้ป่ากิวแล้วมีเงินพออัพต่อครับผม แล้วก็ตัวสุดท้าย The Fear ฮะ The Fear ผมเอามาใช้เพื่อเอา passive เฉยๆครับผม The Fear มี passive อย่างที่เรารู้ๆกันก็คือ Horror ที่มันจะ buff damage ได้แรงขึ้นนะฮะผมต้องการตัวนั้นแหละ นี่ผมมี Disappear Vulnerable นะฮะสองอันเนี้ยผมก็เลยใช้เป็น The Fear นะครับผมเพื่อให้มันด่านมันจบไวขึ้นนั่นเองนะครับผมโอเค หลังจากที่เราเตรียมตัวละครเราพร้อมแล้ว ขอย้ำอีกหนึ่งครั้งว่าแค่ 3 ตัวหน้าก็ผ่านนะครับ ไม่จำเป็นต้องมาใช้ตัวละครหรือต้องไปทำตัวละครเหมือนผมก็ได้นะครับผม อันนี้พวกนี้ผมหยิบมาเพื่อให้มันจบไวๆเฉยๆนะฮะโอเคนะครับผมไปขออภัยผมกดผิด ก็ไปที่ตัวของ Warp แล้วก็ Secret Dimension ตรงนี้นะครับ แล้วก็ไปที่ Collapsed Camelot Teleport ไปเลยครับผม เหมือนกับถ้าใครที่เล่นด่านไอแซคมาก็เหมือนกันนั่นเลยฮะบอส warp ไป warp มาเราก็ต้องตีบอสให้ตุยแค่นั้นเองครับผม ถ้าใครไม่ได้ซีเรียสเรื่องเวลาก็ใช้แค่3ตัวแรกมันก็อาจจะจบนานนิดนึงแต่ผมเอาตัวพวกนี้มาเพื่อ buff ให้บอสมันได้รับ damage แรงขึ้นเฉยๆครับผมมันจะได้จบไวขึ้นแค่นั้นแหละ นะฮะ โอเคนะผมอ่ะเริ่มมาแล้วผมก็เราก็มาอยู่แถวๆตรงไอ้ดาวสีน้ำเงินน้ำเงินฮะซึ่งอ่ะอยู่ตรงนี้เหรอ เดี๋ยวนี้ผมตรงนี้นะอยู่แถวๆดาวสีน้ำเงินตรงนี้แล้วก็เริ่มมาโดยการวางตัวของไอ้ leader ผมถ้าเกิดใครใช้ทีมเหมือนผมนะก็ให้เริ่มมาโดยการวาง leader ฮะเราก็วางป๋ากิวครับผมปรับ skill เป็น unbreakable ด้วยนะครับอันที่4มั้งหรืออันที่4ครับผม1 2 3 4ที่4นะแล้วจากนั้นก็รอให้ buff ลดเงินของไอตัว leader ทำงานครับผม แล้วก็จากนั้นรอนะอัพป๋ากิวจนถึงขั้นอัพเกรด7ก็พอฮะแค่นี้พอครับผมจากนั้นเนี่ยก็ให้เราวางตัวของอุราฮาระนะครับวางตัวของรูเลอร์วางตัวของวิสเลนแล้วก็วางตัวของเดอะเฟียครับผมเดอะเฟียไม่ต้องอัพวิสเลนไม่ต้องอัพรูเลอร์อัพให้เต็มนะครับผมเดี๋ยวผมรอ buff ลดเงินทำงานแป๊บเราต้องประหยัดเงินนะฮะ โอเคแบบนี้ครับผมแล้วก็กด skill เลยก็ได้นะแต่ยังไม่ต้องกดนะครับผมตอนนี้ให้รอ buff จากตัวอุราฮาระก่อนอุราฮาระก็เหมือนเดิมเหมือนกันนะครับผมรอ buff ลดเงินทำงานก่อนนะตัวนี้ผมจะรอให้มันนี่ครับผมปุ๊บก็อัพให้เต็มเลยฮะแบบนี้แล้วกด auto ability อัพได้เลยครับผมแบบนี้นะแค่นี้ครับผมจากนั้นก็ ruler ผมก็กด skill เพิ่มเลือดบ้านให้เป็น 13M ทีนี้ก็พอใจละทีนี้เราก็กด ready ได้เลยครับผมแล้วก็คอยกด ruler blessing ก็พอครับผมเพื่อแบบเห็นไหมทุกคนเห็นเลือดลดไหมครับผมเห็นไหมไม่ใช่เลือดขออภัยฮะทุกคนเห็นในตัวของ energy ที่ลดไหมนี่แหละครับผมคือปัญหาในการสู้บอสครับผม นี่เราก็ปล่อยให้ป่าตีไปฮะ ปล่อยป่าตีไปเรื่อยๆผมไม่ต้องเป็นห่วงอะไรฮะตรงนี้ก็ปล่อยป่าตีไปป่าตีไปแบบนี้ครับผมนี่ เป็น unbreakable ครับผมมี 32M ป่าชิวๆอยู่แล้ว ก็คอยกด skill ruler ก็พอครับผมตอนนี้นะอ้าวผมลืมเปลี่ยนก็ว่าทำไมมันตีเบาผมลืมเปลี่ยนตัวถ้าใครใช้ mid offlane เหมือนผมก็อย่าลืมเปลี่ยนเป็นดอวิ่งด้วยนะครับเพื่อ buff damage ให้แรงขึ้นเนาะเสียดายเลยอาจจะจบช้าลงนั้นเนี่ย <laughs> นี่ผมพอบอสเลือดเหลือ 50% บอสมันจะทำการลบตัวละครของเราทั้งหมดนะครับป้องกันไม่ได้นะตรงนี้เราต้องวางตัวละครใหม่เพราะฉะนั้นเราต้องประหยัดเงินนะครับผม ตรงนี้ก็ล้อผมตรงนี้ก็คอยกด เพิ่มอันนี้ไปเรื่อยๆฮะ ตรงรอบที่2ตรงรอบที่2เนี่ยมันอาจจะ เอ้าผมลืมกดคูณ3ไม่รู้ว่าบั๊กหรือว่ามันไม่เป็นคูณ3เนี่ยก็หวังว่ามันจะเป็นบั๊กเฉยๆนะโหเวลาผม <laughs> นี่แหละผมจะเป็นปัญหามากตรงนี้ ก็รอผมพอมันเหลือ 50% ปุ๊บแล้วก็รอเตรียมตัวใหม่ฮะ ปื้ม แบบนี้ครับผมแล้วก็รอมาลบตัวละครแล้วก็รอวางคิวทากะใหม่เลยครับผมแบบนี้ ปึ้งโอเควางคิวทากะใหม่ฮะแล้วก็อัพเลยครับผมตรงนี้นะวางปาคิวครับผมปรับเป็น skill ที่4แล้วก็รอ buff ลดเงินฮะอัพถึงขั้น7เหมือนเดิมครับผม แบบนี้แล้วก็วางตัวของอุราฮาระครับผมรอ buff ลดเงินทำงานนะฮะแบบนี้แล้วก็อัพให้เต็มกดอันนี้กด fit all ผมแบบนี้นะวางเดอะเฟียบเลยครับผม วางตัวของรูเลอร์ไป อ้าวไม่ติดอีก เอ้าเอาไม่ติดเฉยอ๋อมันเป็นข้างบน แล้วก็ปรับเป็นนี้เหมือนเดิมผมแล้วก็วางรูเลอร์แบบนี้นะ ผมละเกียดการวางตัวละครจริงๆแล้วก็อัพให้เต็มเหมือนเดิมครับผมกด blessing เหมือนเดิมเลยครับผมแบบนี้ แค่นี้ครับผมแล้วก็รอไปฮะ คิดแบบไม่มีปัญหาอะไรครับผมก็รอไปรอมันตีไปเรื่อยๆครับผม รอมันตีบอสไปแค่นี้ก็ชิวๆแล้วฮะกด ulti ไป ตัวนี้เงินเหลือเนี่ยจะเอาป่ากิวต่อก็ได้นะครับผม เนี่ยเพื่อให้จบไวขึ้นอ่ะเอาป่ากิวต่อให้ตีไปเลยนะแบบนี้ครับผมแล้วก็อัพปรับ skill เป็นนี่เหมือนเดิมมาที่ ruler แล้วก็อัพ blessing ไปครับผม ทีนี้ก็ อย่าลืมอุราฮาระด้วยนะฮะ buff หรือยังที่อุราฮาระ buff แล้วนะครับผม damage เหลือศูนย์เลยไม่มี damage เลยอุราฮาระโดนลบ damage ไป 50% เดเฟียก็ไม่มีมีเทพป่ากิวที่มีอยู่อย่างเดียวอะโดนลบ damage ไปแบบหนักหนักหนาสาหัสมากตรงนี้อะ ตัวละครอื่นนี่ไม่มี damage เลยฮะ ก็คือเราต้องรอให้ป่ากิวโดนไอตีบอสไปเรื่อยๆเรื่อยๆครับผมประมาณนี้ฮะ ปล่อยตีบอสไปผมชิวๆเป็นด่านที่ถ้ามีป่ากิวก็ไม่ยากครับผมเล่นอยู่แค่นี้เองฮะแต่ช้านิดนึงนะตรงนี้ ที่สองผมต้องมันดูช้ากว่าเดิมตอนที่ผมเล่นในไลฟ์อีก หรือว่าผมคิดไปเองว่าอันนี้ นี่ผมก็รอดูนะฮะ ปึ้ง ปึ้ง แล้วก็ปึ้งครับผม แล้วก็เรียบร้อยครับผมประมาณ2นาที58วินาทีครับผมโอเคไวกว่าในไลน์ด้วยได้ซ้ำนะผมก็นะครับประมาณนี้ผมสำหรับการลงตัวของด่าน Collapsed Camelot นะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ก็ไปกันละบ๊ายบายไว้เจอกันครับผม